สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ สวัสดีวันที่ สิบหก สิงหาคมครับมื้อนี้ มื้อที่พี่น้อง รอคอยครับ ฝันดีกันบ่น้อครับมื้อนี้ มื้อนี้สิเดินทางครับ ไปบ้านแพง คอหมูย่าง
เอาทางไปเอา
ไปประมาณ น่าจะมือไลฟ์สดแล้วก็น่าจะได้กลับครับ พอลุงปิดฝาปั่นดิล่ะ
นะ
เจ้าสิไปข้างหยังแล้วบ่ทันได้ปั่นกาแฟเถอะปิดฝาก่อน
นี่คือบ่
เออ กดสวิง
นะ
แบตมีบ่บ่ได้ชาร์จแบต
มันนั่งควายเถอะ
ปั่นก่อน
สิละเอียดบ่นี่
ปั่นแล้วค่อยเอามาใส่นี่นี่ใส่เตานี่ เออ
เดี๋ยวข่อยไปขีบทานมาใส่อันนี้ก่อน
บ่ทันมีเม็ดกาแฟสิจริงๆเลย
ป้าที่ทานวะ
โอ้ยทานหยังแก๊สนั่นน่ะ
ว่าเดี๋ยวทานใส่ก่อนเลย
มันหมุนบ่ล่ะ ลงบ่
เดี๋ยวลงอยู่ลงอยู่
ทานมันอ่อนบ่ได้สาด เตรียมของ มื้อนี้มีขาวๆออก มีเมนูเด็ดรอบค่ำครับ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
ลิ้นหมูเด็ก
บอสโจเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นแซ่บกับซอนุชนะ
แต่ลิ้นหมู
นี่ครับ ตัดมาจากต้นเลยหยวก แล้วสิไปแกงอยู่บ้านแพง
แค่นี้มันลุ่ม
หยวกอ่อนๆครับ แกงใส่ไก่ แกงอยู่พุ่นละ โดมพุ่นละ หาหยวกแต่เช้าเลยมื้อนี้ เพิ่นบ่เคยกิน เพิ่นได้กินเทื่อเดียวเพิ่นแซ่บ แกงหยวก ใส่ไก่บ้าน เตรียมข้าวคั่วไปนำครับ ข้าวคั่ว
เอามาปั่นใส่กาแฟเลยเห็นมันหอม
บ่ข้าวคั่วเพิ่นบ่อึดดอกแต่ว่าอยู่นี่มันคั่วใหม่ๆนะ มันหอม
เอาไปปั่นเอาขวดใส่กาแฟจังหน่อย เห็นมันนัว <laughs> เสียงว่าเขา
ปรับล็อกมันก็ได้ตัว
ฮะ
ปรับ
ตัวไหน
ปรับล็อกละเอียดล็อกอันนี้ อันนี้ละเอียดบ่
ไม่รู้
ละเอียดอยู่ ต้องปรับก็ได้เอาล็อกนี่แหละ โอ้คือหมุนศาสตร์
ประธานมันอ่อนเลยเสีย ผมเสียเย็น
มีสายเสียบแบตบ่ล่ะ เอามาสั่นไหม ไทซี่นะ นี่หูเสียบมัน มีบ่
มีเครื่องห้องหมดแล้ว
เพราะว่าแบตมันสิเบิด
เสียโทรศัพท์
พอจิตาก็กลับแล้วครับ เมื่อวานนี้ ฝากวันที่สิบแปดครับ
เว้ย เรียบร้อยเครื่องนอกแล้ว
แบตเบิร์ดเอาอันนั้นมามันบ่พอได้นั่น เอาอันนั้นมาเสียบปั่นก่อน
คือผู้ละส่วน
มันบ่พอมันบ่เต็มสอด
ฮ้อนๆอันนี้แซ่บเลยนะคุณลุง
อยู่ในใส่โคกตั้งเอา เนี่ยซาเดี๋ยวอะไรโทษซ้ำบ่
ไทซี่นั่นของ เจ้าจะใช้ iPhone รุ่นใด
อ่ะ ต้องไป มันบ่มีแนวซาดมา
ต้องย่างๆไปเอานั่นเปิดประตูเข้าไปอยู่หัน
มึงจะแขวนนี่ของเจ้าซ้ำ
ไทซี่ได้เบิดเลย
เปิดเสียบปลั๊กเต็มอยู่หันเอาเลือกเอา
นี่ของเจ้าอ่ะ
เนี่ย มันเป็นแบบใดพาเบิ้งอันนั้นมันเสียบอยู่หันนั่น
ฝากพี่น้องครับวันที่สิบแปด สิบแปดนี้ อีก สองมือนี่แหละครับ สิบแปดสิงหาคมกลุ่มปิด อ่าน้ำแข็งมาแล้วตัว
เครื่องนอกเว้ย
สร้างกะเทเสาเรียบร้อยครับ
ครับ
เอาอีกบนน้ำแข็ง
ครับเลย
เอาอยู่บ่เอาจากสอบหนึ่งกันเลยตัว หรือบ่เอาก็บอกเพิ่น
เอาอยู่ของ
เสียบกับปั้นเลยเดี๋ยว
นะ
เบิ้งค่อยกวนให้
ไฟถึงอยู่บ่
ถึง
เออ
เออ
ว่าเครื่องปั่นเนาะ
โอ้ยสิได้กินง่ายบ่นอน
ก็เติมน้ำมันเดือดเกียร์เนาะเครื่องปั่น ก็ควันขึ้นเครื่องนอก ยึดยึดอยู่ในมือ
เดี๋ยวเอาบทบทบทหยาบดีกว่า ได้แล้ว เสร็จแล้ว ครั้งแรกได้กล้าตัวนี้ ซื้อมา เพราะว่ามันมีสองอันนะใส่อันอีกอันนึง แม่หักบุรีรัมย์ซื้อมาให้ เฮ้ยมันต้องใส่ตัวตวงก่อนตัว ตวงเนี่ยพอลูก อืม เอาแบบเข้มๆบ่ หืม
อืม
เอาเข้มๆบ่
เอาตึงๆเลย
ตึงๆเลยบ่
ม้วนเดียวจบ
อ๋อเอาเนียนๆเลย กาแฟบ่อืด ปั่นไหม เดี๋ยวปั่นไหม ตัวนี้พอแล้ว ปั่นไม่ขา เอาน้ำใส่ข้างล่างนี่ นี่พ่อลูก
ฮะ
เอาน้ำใส่นี่
น้ำต้มเหรอ
บ่แล้วบ่ในตกอ๋อคือออกบ่ได้ นี่อันนั้นใช่เนี่ย
อ๋อ
อันน้ำร้อนอะไรมันยังเดือดเร็ว อันน้ำร้อนมันก็เดือดเร็วดี ไม่ต้องเสียเวลาต้ม
สูตรใหม่เอาน้ำร้อนเลย
เออน้ำร้อนเลยเร็วกว่า ถ้าน้ำเย็นเทื่อมันสิเดือดเด้
เอา เอาคือบ่เอาเอาผงมาส่งเลย
บ่ได้ ถ้าเบิ่งวิธีการ ถ้าน้ำเย็นมันก็บ่เดือดง่าย น้ำเย็นก็ได้อยู่
เพราะว่า เพราะว่ามันปั้นแล้วเอาเอามาส่งเลยไหม
เปิด เฮ้ย
<laughs>
แป๊บหนึ่ง เตรียมแก้วเลย ตัวนี้เป็นกาแฟดำเลยกาแฟดำ มันสิเข้ม กาแฟดำ มาเบิ่งยามมันไหลเด้อ นี่นี่ ที่ไหลขึ้นมาเนี่ย มันจะดันขึ้นมาเนี่ย ก็ปิดให้ทันเลย
ด้านน้ำขึ้นมาบ่
แม่นมันจะพาพากาแฟขึ้นมานะ
อ๋อ
เดี๋ยวเบิ่ง
โอ้สูตรพาน้ำแล้วนี่
สูตรพาน้ำเลย
<laughs> กาแฟสูตรพาน้ำ
สูตรพาน้ำ
มันสิดังแบบเลยโอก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 ขึ้นมาบ่
เดี๋ยวถ้าเบิ่ง มันจะซัดขึ้นมานี่ล่ะ ฝากพี่น้องครับหนังคายอ้อใช้ปกติอยู่ ตอนนี้ราคาบ่แพงครับหกสิบเก้าบาท แล้วก็กลุ่มปิดวันที่สิบแปดเอามาแล้วมาแล้วก็ลุก เห็นบ่นะ
อืม
ปีเดียวมันสิทางใส่เลยนะ
โอ้นั่งออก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 เลย
สูตรผ้าน้ำ
โอ้โหแหงเร่งไฟแหงเสียงดังแหง
อ่าเรียบร้อยปิดเลยแบบนี้
นี่นั่งออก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 นี่ใส่ได้
เอาหอมกุนเลยนี่ กาแฟดำแท้ สูตรเข้มข้น
นี่สองแก้ว
กากมันกะเอาไป ผู้ใดมักมักผิวมักหยังกะ ได้ เอาเกียดออกก่อน เรียบร้อย ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบอนครับ มือแรง ขอให้โชคโชคมันมัน ลำลำรวยๆสุผู้สุคนครับมื้อนี้วันที่สิบหกสิงหาคม ฝากกลุ่มปิดน้ำครับ กลุ่มปิดวันที่สิบแปด ศิลปินรับเชิญพระเอกนกพงศกรน้อง อาอายน้องคอปเตอร์ สาวหน่อยหนึ่งสาวหน่อยสองครับหลายครับ เดี๋ยวพอกันไหมในคลิปหน้าสวัสดีครับ